สวัสดีค่ะนักเรียนเริ่มเลยนะคะสวัสดีค่ะสำหรับคณิตศาสตร์วันนี้นะคะเป็นเรื่องของพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ซึ่งเมื่อวานนี้เราเรียนเรื่องพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานไปแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าเราจะหาพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนได้ยังไงนะคะ ก็ยังอยู่ที่หน่วยที่7เรื่องของรูปสี่เหลี่ยมนะคะเรื่องของรูปสี่เหลี่ยม วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมซึ่งเมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วก็คือสี่เหลี่ยมอะไร เมื่อกี้คุณครูบอกไป สี่เหลี่ยมอะไรคะ สี่เหลี่ยม ขนม เปียกปูน เงียบจังเลย สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ลืมได้ยังรูปร่างหน้าตาของขนมเปียกปูนเป็นยังไง คิดถึงว่าด้านทุกด้านมันจะเป็นไงกันคะขนมเปียกปูน ขนมเปียกปูนจะมีลักษณะยังไงลูก เดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวคุณครูทบทวนให้นะคะ ไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะจุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับวันนี้นะคะก็คืออธิบายหลักการหาพื้นที่นะคะเหมือนเดิมนะคะหลักการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมแต่วันนี้เป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะเมื่อวานเราเรียนด้านขนานไปแล้วเมื่อวานนะคะ พร้อมทั้งบอกสูตรได้ เมื่อวานนี้เราก็ได้สูตรของการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ จากนั้นพอได้สูตรแล้วเราสามารถที่จะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนได้นะคะ และหลังจากนั้นก็ไปรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายก็คือภาระงานนั่นเองนะคะ ไปกัน ทบทวนให้ก่อนว่า ขนมเปียกปูนมีรูปร่างหน้าตายังไง ตอนนี้ที่มองเห็นในสายตาคืออะไรคะ ด้านทุกด้านเป็นไงกัน ด้านทุกด้านเป็นไงกันคะ
เท่ากัน
เท่ากันค่ะ
ด้านทุกด้านเท่ากันเห็นไหมคะการขีดแสดงแบบนี้แสดงความเท่านะคะ
เท่ากันค่ะ
ด้านทุกด้านเท่ากันดูนะคะด้านทุกด้านเท่ากัน จากนั้นมุมทุกมุมเนี่ยเป็นมุมฉากไหม มุมเป็นมุมฉากไหมลูก เป็นไหม
ไม่ค่ะ
ไม่นะคะ มุมไม่เป็นมุมฉากนะลูก มุมไม่เป็นมุมฉาก แต่เขาบอกว่า <coughs> มุมที่อยู่ตรงข้ามกันจะมีขนาดเท่ากันลูก เพราะฉะนั้น มุมนี้ กับมุมนี้จะเป็นไงกัน
เท่ากันค่ะ
เป็นไงกันคะ เท่ากัน แล้วก็มุมนี้ กับมุมนี้จะเป็นไงกันคะ เป็นไงกันคะ
เท่ากันค่ะ
เท่ากัน นะคะ ก็คือมุมที่อยู่ตรงข้ามกันเนี่ยจะมีขนาดเท่ากันนะคะ ทีนี้ต่อไปอันสุดท้าย ด้านตรงข้ามจะขนานกันสองคู่นะคะ ด้านตรงข้ามก็คืออย่างเช่น ด้านนี้กับด้านนี้ก็จะขนานกันหนึ่งคู่แล้ว แล้วก็ด้านนี้กับด้านนี้ก็จะขนานกันอีกหนึ่งคู่นะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็จะมีความคล้ายกับสี่เหลี่ยมด้านขนานเมื่อวานนั่นแหละ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ต่างจากสี่เหลี่ยมด้านขนานเมื่อวานนี้คือตรงไหนคะลูก มีตรงไหนที่ต่าง
ได้
มีตรงไหนที่ต่างคะ อ่ะ
มุมกับด้าน
มุมก็มีส่วน นะคะ แล้วก็ด้าน เดี๋ยวไปเปรียบเทียบให้ดูหน้าต่อไปลูก จะเห็นว่า สีฟ้าฟ้าสีเขียวๆนะ จะเป็น สี่เหลี่ยมด้านขนานที่เราเรียนไปเมื่อวานนะลูก แล้วขวามือเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ เมื่อกี้ขนมเปียกปูนของเราเนี่ยไอ้ด้านทุกด้านมันจะเท่ากัน นะคะ แต่ด้านขนานดูนะคะ ไอ้นี่เท่ากันหนึ่งคู่ แล้วนี่ก็เท่ากันหนึ่งคู่ นั่นหมายความว่าด้านขนานเนี่ยด้านตรงข้ามอ่ะมันจะเท่ากัน นะคะ เป็นคู่ก็คือมีด้านเท่ากันสองคู่ แต่ถ้าเป็นขนมเปียกปูนนะลูก ขนมเปียกปูนจะมีด้านเท่ากันทุกด้านเลย นี่คือความต่าง นอกนั้นเหมือนกันหมดเลยลูก นะคะ มุมก็ไม่เป็นมุมฉากเหมือนกัน ด้านตรงข้ามก็ขนานกันนะคะ ทีนี้มาดูกัน เมื่อวานเราได้สูตรของสี่เหลี่ยมด้านขนานไปว่าไง เมื่อวาน พื้นที่
สูงคูณฐานค่ะ
เมื่อวานเนี่ย สูงคูณฐานเมื่อวานเนาะ ดีมาก เก่งมากลูก ต้องจำให้ได้ ทีนี้ก็มาดูวันนี้ดูรูปขวามือเลยลูก เนื่องจากว่านักเรียนดูนะคะ รูปร่างลักษณะของมันทุกอย่าง มันจะมีลักษณะเหมือนกันหมด มันจะต่างกันแค่ด้าน ซึ่งด้านก็ไม่มีผลต่อการหาพื้นที่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การหาดูนะคะ การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน นะคะ จึง อาจใช้วิธีการเดียวกันกับการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ซึ่งเมื่อวานเราก็ได้ไปแล้วว่าสี่เหลี่ยมด้านขนานน่ะคือสูงคูณฐาน นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ดูนะลูก พื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ก็ใช้สูตรเดียวกัน ก็คือความสูง แล้วก็คูณกับความยาวของฐานหรือสั้นๆก็คือสูงคูณฐานนั่นเอง ใช้สูตรเดียวกันนะคะ สรุปได้ว่าสี่เหลี่ยมสองชนิดนี้เราใช้สูตรเดียวกันนะคะ สูตรเดียวกัน เพราะฉะนั้นได้ละได้คู่ละ ว่าสี่เหลี่ยมด้านขนานกับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสูตรก็คือสูงคูณฐานนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้กัน อันนี้ก็คือสรุปนะคะสรุปสูตรนะคะ อันนี้คือสรุปสูตรนะคะ สูตรพื้นที่ นะสูตรพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะวันนี้ ก็คือความสูงคูณความยาวของฐานหรือเอาสั้นๆเลยที่คุณครูให้นักเรียน จำก็คือสูงคูณฐานนั่นเอง นะคะเขียนบ่อยๆเดี๋ยวก็จำได้นะคะ หลายคนก็จำได้แล้วแหละเพราะเมื่อกี้พอครูถามปั๊บก็ตอบได้เลยนะคะเก่งมาก อ่ะต่อไปลูก ไปดูอันแรกเลยเนี่ยสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเมื่อวานเนี่ยที่คุณครูไม่มาย้อนหาว่าเอ๊ะเราจะหาสูงแบบไหนเมื่อวานครูอธิบายไปแล้ววิธีการมองความสูงเนาะจำได้ไหม นะคะจำได้นะสูงตรงสูงอะไรนะคะทีนี้ไปดูบรรทัดแรกเหมือนเดิมนะคะคุณครูขอเลยเขียนสูตรอนุญาตให้เขียนแค่คำว่าสูงคูณฐานก็ได้แต่วันนี้เป็นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะทีนี้อันนี้เขายังไม่ได้ตั้งชื่อเดี๋ยวคุณครูตั้งให้นะคะ ครูให้ชื่อว่า สี่เหลี่ยมกข ค งมาดูกันค่ะ ความสูงลูกเมื่อวานสอนให้มองและความสูงอยู่ไหน บอกเป็นตัวเลขได้ลูก อันนี้เราก็จะบอกว่าพื้นที่ครูใช้ตัวย่อนะคะ พื้นที่สี่เหลี่ยมก ข ค ง นะคะ สูงเท่าไหร่ลูก สูงเท่าไหร่คะ
2หน่วยค่ะ
2หน่วยค่ะ
2หน่วย นี่สูงอยู่นี้ ใครที่เมื่อวานไม่ได้เข้าเรียนแล้วมาเรียนวันนี้ก็มองไปด้วยนะลูกวิธีการมองความสูง สูงต้องเป็นสูงตรงทีนี้นักเรียนอาจจะบอกว่าเอ๊ะความสูงนี่มันมีแต่ข้างนอกเหรอที่จริงข้างในก็ได้นะลูก ดูนะคะเดี๋ยวครูทำให้ดูนักเรียนเอาไม้ฉากเนี่ยมาวัดอย่างนี้ก็ได้เนี่ยลูก เนี่ยขอให้มันตั้งฉากกระฐาน ก็ใช้ได้แหละนี่ก็สูงเหมือนกันอันเดียวกันนะเนี่ย นะคะ เพียงแต่ในภาพเนี่ยเขาเอาสูงไว้ข้างนอกจะสูงนอกอันนี้เขาเรียกสูงนอกและถ้าอยู่ข้างในลูกเขาเรียกสูงในแต่มันก็เท่ากันนั่นแหละลูกเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดโจทย์เขาไม่ได้ให้ความสูงมานะคะนักเรียนสามารถขีดข้างในแบบที่ครูขีดให้ดูตรงนี้ได้เลยนะคะ มันเท่ากันลูกเห็นไหมนักเรียนมองระยะเส้นก็รู้แล้วว่ามันเท่ากันเพราะว่าด้านตรงข้ามมันขนานกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเท่ากันอยู่แล้วระยะห่างของเส้นขนานจะเป็นไงกันคะเราเรียนเรื่องเส้นขนานมา ระยะห่างจะเป็นไงกันคะ
เท่ากันค่ะ
เท่ากันเก่งมากลูกเมื่อตรงนั้น2หน่วยตรงนี้ก็ต้อง2หน่วยเหมือนกันนะคะ2หน่วย ทีนี้ ฐานลูกฐานจะดูยังไงเมื่อวาน ฐานก็ดูจากมุมฉากใช่ไหมลูก มุมฉากตั้งอยู่ตรงนี้ แสดงว่าฐานเนี่ยจะต้องตั้งอยู่ ส่วนสูงลากมาตั้งฉากกับฐานส่วนสูงเราเจอแล้วคือ2งั้นฐานคืออะไรคะ เส้นไหน
งอคอค่ะ
บอกตัวเลขก็ได้เท่าไหร่ลูก
3หน่วยค่ะ
3ก็คือจากงอมาคอนะคะแค่นี้นะลูกฐาน และไอ้ 2.24 เกี่ยวไหม เกี่ยวไหมคะ
ไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่เกี่ยวนะลูกเมื่อวานนั้นคุณครูสอนไปหมดแล้วว่าฐานก็คือที่เราลากต่อออกมานี่เพราะว่าเราต้องการให้มันมารับกับไอ้มุมฉากนี้เฉยๆซึ่งมันเป็นแนวเดียวกันกับด้านฐานแต่ฐานต้องเอาจากรูปเต็มนะคะรูปจริงก็คือแค่3หน่วย ได้ละสูง2ฐานก็3 2คูณ3ก็เป็นเท่าไหร่ลูก2 3 เป็น6แล้วเมื่อวานอันนี้หน่วยใช่ไหมลูกเขาให้เป็นหน่วยหน่วยคูณหน่วยนะคะหน่วยคูณหน่วยก็เลยออกมาเป็นอะไรลูก
6 ตารางหน่วย
ตาราง หน่วย พื้นที่นะคะพื้นที่จำไว้เลยพื้นที่พอทตัวย่อนะคะพื้นที่ หน่วยต้องเป็นตารางนะคะ อะไรคูณกันนะคะและหน่วยต้องเหมือนกันนะลูกคูณกันไม่ใช่เอาเซนติเมตรไปคูณกับเมตรอันนี้ไม่ได้นะลูกต้องเปลี่ยนหน่วยให้เหมือนกัน อันนี้ก็คือหน่วยคูณหน่วยก็จะออกมาเป็นตารางหน่วยโอเคนะ ภาพต่อไปลูก หาสูงให้เจอ เดี๋ยวตั้งชื่อให้เมื่อกี้กขคงอละ อันนี้เอา จอ ชอ ชอ ซอ มาดูกัน ส่วนสูงเท่าไหร่ลูก อันนี้ก็จะต้องเป็นพื้นที่ สี่เหลี่ยม เอาชื่อมานะลูกนะจอชอ ชอซอ นะคะถ้าในแบบฝึกหัดเขาให้ชื่อมา ความสูงเท่าไหร่ลูก เจอความสูงยัง
4.5ค่ะ
ความสูงคือ 4.5 ตรงนี้นะลูกนะ ตรงนี้ งั้นฐานอยู่เส้นไหนบอกครูสิ บอกพยัญชนะมา ได้สูงแล้ว 4.5 เส้นไหนลูก ส่วนของเส้นตรงอะไร ฐาน
จอซอค่ะ
ไม่ใช่ ฐานอยู่ไหนลูก
ชอชอ
ชอชอเส้นนี้ลูกเส้นนี้เป็นฐานค่ะเพราะไอ้นี่มันลากมาตั้งฉากไอ้เส้นนี้ดิเห็นไหมส่วนสูงอ่ะมันลากมาตั้งฉากวิธีการดูว่าฐานอยู่ไหนอ่ะดูว่าส่วนสูงมันลากมาตั้งฉากกับเส้นไหนซึ่งมันตั้งมาตั้งฉากกับชอชอนะลูกนะแต่ปรากฏว่าชอชอไม่มีตัวเลข แต่ เรารู้ว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนด้านทุกด้านมันเป็นไงกันคะ
เท่ากันค่ะ
เท่ากัน
งั้นไอ้ฝั่งนี้5ด้านนี้ก็ต้องเท่าไหร่เหมือนกัน
ห้าค่ะ
5ค่ะ
5นี่คือเราใช้ความรู้เรื่องของคุณลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนในการมาหาด้านนะคะเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 4.5 คูณ 5 5 5
25ค่ะ
25 ใส่ 5 ทด
2ค่ะ
2 5 4
20ค่ะ
ตัวทด 2 เป็น
22
22 กี่ตำแหน่งลูก
1 ตำแหน่งค่ะ
กี่ตำแหน่ง 1ตำแหน่งก็นับจากข้างหลังมา1ตัวแล้วก็ใส่จุด นะคะก็ออกมาเป็น 22.5 แล้วเมื่อกี้หน่วยเป็นอะไรเนี่ยเมตรใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเมตรคูณเมตร เมตรคูณเมตรก็ออกมาเป็น อะไรคะ
ตารางเมตร
ตารางเมตร โอเค วันนี้น่าจะไวได้นะคะเพราะว่าเมื่อวานเราเรียนมาถ่องแท้แล้วแหละแต่เมื่อกี้โดนลวงนิดหน่อยด้วยความที่ว่ามองหาตัวเลขไม่เจอครูรู้คนที่ตอบจอซอนะคะนักเรียนมองหาตัวเลขฝั่งนี้ไม่เจอก็เลยไปเห็นฝั่งนู้นแต่จริงๆแล้วอ่ะไอ้ฝั่งนี้อ่ะเป็นฐานนะลูกนะเนื่องจากว่ามุมฉากลากมาตั้งฉากกระฐานนะคะเราก็เอาความรู้ที่เราเรียนมาว่าด้านทุกด้านของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมันเท่ากันในเมื่อด้านนี้5ไอ้ฝั่งนี้ก็ต้อง5ด้วย แค่นั้นเองนะคะ ต่อไปลูก รูปต่อไป อันนี้น่าจะ เดี๋ยวให้ชื่อก่อน เมื่อกี้เอาตัวว่า ภาษาอังกฤษบ้าง A B C D ก็เป็นพื้นที่ สี่เหลี่ยม A B C D ไปดูกัน สูงอะชัดลูกสูงเท่าไหร่คะ
2.3ค่ะ
2.3 เนี่ยสูงมันชัด ทีนี้คุณครูถามนักเรียนว่า ด้านไหนเป็นฐานลูก ด้านไหนเป็นฐานคะ
AB ค่ะ
A B เก่งมากเห็นไหมเร็วขึ้นละเข้าใจละเริ่มมองเป็นละในเมื่อส่วนสูงลากนี่ไงเราเห็นฉากมันอยู่นี้ เราก็รู้แล้วว่าไอ้ตรงนี้จะต้องเป็นฐานแน่เลยเนี่ยเส้น AB เนี่ย แต่ปรากฏว่ามันไม่มีตัวเลข แต่เรารู้เมื่อกี้เนาะว่าด้านทุกด้านของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมันเท่ากันงั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ลูก
2.5
2.5 เซนติเมตรนะคะ ได้ครบละสูง 2.3 ฐาน 2.5 เวลาคูณก็คูณเหมือนคูณเลขธรรมดานะคะก็เอา 23 ตั้งก็ได้ แล้วก็คูณกับ 25 นะคะ 5 3
15ค่ะ
ใส่ 5 ทด
1ค่ะ
5 2 เป็น
10ค่ะ
10 ตัวทด 1 เป็น
11ค่ะ
11 2 3 เป็น
6ค่ะ
6 2 2 เป็น
4ค่ะ
4บวกกันลูก 5 เท่าไหร่
7ค่ะ
7 เท่าไหร่ 4 บวก 1
5ค่ะ
5 โอเค ทีนี้ตัวตั้งก็1ตำแหน่ง เนี่ย1ตำแหน่ง ตัวคูณก็1ตำแหน่ง เป็นตำแหน่ง ลูก
2ตำแหน่ง
อันนั้น2ตัว1 2ได้เท่าไหร่ 5.75 หน่วยเป็นเซนติเมตรคูณเซนติเมตรออกมาเป็น อะไรคะ
ตารางเซนติเมตรค่ะ
ตารางเซนติเมตรนะคะ ทศนิยมอย่าลืมนะคะลูกถ้าตัวใดตัวหนึ่งเป็นทศนิยมมันไม่ยากแต่ถ้าเป็นทศนิยมทั้งคู่จะต้องเอาเลขจำนวนของเลขหลังจุดมารวมกันอย่างเช่นตัวตั้ง1ตำแหน่งเลขหลังจุด1ตัวเขาเรียกว่า1ตำแหน่งนะคะ1ตำแหน่งไปคูณกับอีก1ตำแหน่งเวลาตอบต้องตอบ2ตำแหน่งเห็นไหมคะบางทีเราคูณเลขถูกกันอยู่แล้วแหละแต่เราไปพลาดตอนใส่จุดนะคะต้องระวัง ต่อไปค่ะ ส่วนสูงลูกเดี๋ยวให้ชื่อ E F G H R ส่วนสูงลูกเท่าไหร่คะส่วนสูงจะชัด
3.2 ค่ะ
เท่าไหร่คะ3.2นะคะเนี่ยคือสูง เห็นฉากแล้วฉากมาตั้งอยู่กับใครล่ะเส้นไหน พื้นที่ สี่เหลี่ยม E F G H ได้สูงละ 3.2 ฐานเท่าไหร่ลูกเส้นไหนเป็นฐานตอบสิ
FG
เส้นไหนเป็นฐานลูก อะไรคะ
FG ครับ
FG เก่งมากเส้นนี้ลูกเส้นที่คุณครูกำลังเขียนตัวเลขลงไปเนี่ยเส้นนี้ นะคะนี่ FG เนี่ยเส้นนี้เป็นฐานนะคะเพราะว่าไอ้ฉากมันมาตั้งฉากตรงนี้เนี่ยส่วนสูงมันลากลงมาแล้วมันมาตั้งฉากกับไอ้เส้นไหนตัวนั้นนะเป็นฐานนะคะ3.4 โอเคมากันเอา34ตั้งเนาะ คูณกับ32 2 4เป็น
8
8 ค่ะ
เท่าไหร่ลูก 8 2 3เป็น
6
6ค่ะ
6 3 4
12
12ค่ะ
12ทด1 3 3เป็น9ตัวทด1เป็น
10ค่ะ
10โอเคบวกกัน ได้อะไร8 6บวก2เป็น
8 10
8ค่ะ
8อันนี้ก็ชักลงมา0 1ตัวตั้ง1ตำแหน่งลูกตัวคูณ1ตำแหน่งรวมเป็นกี่ตำแหน่งคะ
2ตำแหน่งค่ะ
2ตำแหน่งนับไป2ตัว1 2ก็ได้ 10.88 เห็นไหมคะ 10.88 เซนติเมตรคูณกับเซนติเมตรเนี่ยเซนติเมตรเซนติเมตรเนี่ยเซนติเมตร คูณกันก็ออกมาเป็นตารางเซนติเมตร นะคะ น่าจะเข้าใจแล้วแหละเมื่อวานก็ไปรอบแล้ว ต่อไปค่ะ ให้ชื่อว่าเอาชื่อโรงเรียนเรานี่แหละ PTPK PTB K ว่าง่ายส่วนสูงลูกชัดเจน
2.5 ค่ะ
2.5 ค่ะ
2.5 2.5 อ้าว ด้านไหนเป็นฐานคะ
BK ค่ะ
เค
B ก็คือตัวนี้ K B B K ก็อันเดียวกันนะคะ เมื่อก็ต้องไหลลูก4ได้4ก็จะ เป็น 2.5 คูณกับ4 4 5
20ค่ะ
20
20ใส่0ทด เท่าไหร่
2ค่ะ
2 4 2เป็น
8ค่ะ
8
8ตัวทด2เป็น
10ค่ะ
10ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ
ตำแหน่งค่ะ
ตัดศูนย์ทิ้งได้ไหม
ได้ค่ะ
ศูนย์ตัวนี้ได้นะคะก็เลยออกมาเป็น10ตารางเซนติเมตรอ๋อเมื่อกี้ลืมเขียนตรงนี้ พื้นที่ สี่เหลี่ยมตามชื่อนะคะ P T B K นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำนะคะ เหมือนที่คุณครูบอกเมื่อกี้นะคะเวลาเราทำเนี่ย เดี๋ยวครูให้ดูรูปนี้นะ เดี๋ยวคุณครูจะลองแสดงส่วนสูงอีกอันหนึ่งนะคะถ้าสมมุติว่าคุณครูอ่ะไม่เอา 2.5 ข้างในนี่นะลูกสมมติว่ารูปนี้นะคะรูปนี้เขาให้มาเปล่าๆเลย นะคะมันจะมีแบบฝึกหัดอยู่หน้าหนึ่งที่เขาไม่ได้ให้เรามาเขาให้เราอ่ะเป็นคนกำหนดฐานเอง สมมติว่านักเรียนเลือกเอาว่านักเรียนจะเอาด้านเนี้ยเป็นฐานนะคะเนี่ยจะเอาไอ้4 เซนนี่แหละตัวนี้ KB เนี่ยเป็นฐาน แต่นักเรียนไม่ได้ขีดลงมาแบบนี้ไม่ได้เอาตรงนี้แต่นักเรียนมาขีดตรงนี้นักเรียน สมมติว่านักเรียนขีดตั้งฉากลงมานะคะ นักเรียนก็ต้องลากเนี่ยลากจุดไข่ปลาเนี่ยไปต่อ เพื่อให้มันไปรองรับไอ้ตัวที่ขีดลงมาเพื่อให้มันตั้งฉากกัน เนี่ยเหมือนรูปที่เราเคยเจอหลายๆรูป เพราะฉะนั้นนะคะ มันไม่จำเป็นว่าสูงเนี่ยมันจะต้องอยู่นอกหรืออยู่ในถ้ามันลากลงมาตั้งฉากได้และตรงๆเพราะอย่าลืมว่า สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ย มันเป็นด้านที่มันด้านตรงข้ามมันนะลูกมันจะขนานกันอย่างเช่นด้านนี้กับด้านนี้มันขนานกันแล้วไอ้ด้านนี้กับด้านนี้มันขนานกัน เมื่อมันขนานกันนะคะระยะห่างมันต้องเท่ากัน นะคะระยะห่างมันต้องเท่ากันแต่ต้องหามุมฉากให้มันเจอแค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดครู ดูนะเนี่ยโจทย์เขาให้ข้างในแต่เมื่อกี้ครูลองทำข้างนอกให้ดูเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนไปเจอภาพนะคะ วันนี้เนี่ยมันจะมีแบบฝึกหัดอยู่หน้าหนึ่งเหมือนเมื่อวานเนี่ยมันจะมีอยู่หน้าหนึ่งเขาไม่ได้ให้อะไรเรามาเลยเขาให้แค่รูปนะคะให้แค่ภาพมาให้นักเรียนเป็นคนกำหนดฐานเองเพราะฉะนั้นเมื่อเรากำหนดฐานเราก็ต้องลากนะคะ จากมุมใดมุมหนึ่งเนี่ยไปหาฐานเพื่อให้ตั้งฉากกับฐานด้วยนะคะแล้วมันก็จะกลายเป็นส่วนสูง งนี่ไง ด้านนี้มันก็จะกลายเป็นสูงซึ่งระยะเนี่ยมันก็เท่ากันกับไอ้เส้นนี้แหละลูกมันจะเท่ากันเลยนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ 2.5 ไอ้ตัวที่โจทย์ให้มาเนี่ยมันคือสูงข้างในแต่อันนี้มันคือสูงข้างนอกแต่มันก็เท่ากัน เพราะฉะนั้นการหาส่วนสูงของนักเรียนเนี่ยจะไม่มีปัญหาแต่จำไว้เลยนะคะว่าฐาน นะคะจะมาก่อนสูงนะคะพอฐานเสร็จแล้วค่อยไปหาสูง กำหนดฐานซะก่อนนะคะคนที่กำหนดถ้าเกิดเขาไม่ได้ให้มานะลูกนะ ถ้าเขาไม่ได้กำหนดฐานให้มาคนที่จะกำหนดฐานก็คือนักเรียนเองนะคะอย่างเมื่อกี้เนี่ยสมมติว่าเรากำหนด KB เนี่ยก็คือด้านนี้4เป็นฐานปั๊บตัวที่จะเป็นส่วนสูงต้องเป็นตัวที่ลากมาตั้งฉากเห็นไหมคะก็คือแบบเส้นนี้เส้นเมื่อกี้ที่ครูลากเนี่ยแต่ถ้าลากข้างนอกจะต้องต่อมุมฉาก คือต่อเส้นมารับฉากนะคะแต่ถ้าข้างในก็คือเส้นนี้เห็นไหมก็เป็นมุมฉาก นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลบให้ดูนะคะ ชัดๆเนี่ยสมมติว่าข้อนี้โจทย์ไม่ได้ให้มานะคะว่าด้านไหนเป็นฐาน นะคะสมมติว่าโจทย์เนี่ยเขาไม่ได้ให้ ข้างใน นะลูกนะเขาไม่ได้ให้ตัวนี้มาเนี่ย เขาไม่ได้ให้ตัวนี้มาเลยนะคะเขาไม่ได้ให้มาแต่เขาให้4 เซนติเมตรสมมติ หรือถ้าเขาไม่ให้ก็ช่างสมมติว่าเขาไม่ให้ นักเรียนก็เป็นคนกำหนดฐานเองสมมติว่านักเรียนจะเลือกเอาด้านนี้เป็นฐาน นักเรียนก็ไม้บรรทัดมาวัดนะคะวัดแล้วปรากฏว่าไอ้เส้นนี้ได้4 เซนติเมตรสมมตินะ ทีนี้นักเรียนก็จะต้องหาส่วนสูงเพราะว่าสูตรน่ะมันจะใช้ฐานกับสูงใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาเราได้ฐานละตอนนี้เราได้ฐานละเหลือสูง นี้ถ้านักเรียนขีดข้างในก็คือเส้นนี้ เนี่ยมันก็จะมาตั้งฉากแล้วเราก็วัด เอาไม้บรรทัดมาวัดเซนติเมตรว่ามันเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเราไม่เอาสูงในเราจะเอาสูงนอกก็นี่แหละที่ครูบอก นักเรียนก็ต้องขีดมาตั้งฉากนะคะแล้วก็ลากเส้นต่อให้ ไปเจอกันแล้วก็ตั้งฉากแล้วก็วัดว่าไอเนี่ยมันยาวกี่เซนก็คือส่วนสูงเหมือนกัน พอจะเข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเอาข้างในก็ได้จะขีดข้างในก็ได้หรือขีดข้างนอกก็ได้หาส่วนสูงหาระยะห่างนะลูก ให้มันตั้งฉากเพราะเส้นไอ้เส้นนี้กับเส้นนี้มันขนานกันไงลูกเพราะฉะนั้นระยะห่างมันจะเท่ากัน อันนี้ถ้าข้างในตรงนี้ได้ 2.5 ตรงนี้ก็ต้องได้ 2.5 นะคะเพราะไอ้คู่นี้มันขนานกันอยู่ นะคะ โอเคเนาะพอจะเข้าใจไหมคะลูก เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
มันจะมีอยู่อีกหน้าหนึ่งนะเดี๋ยวไปดูแบบฝึกวันนี้เดี๋ยวว่าเราจะต้องทำหน้าไหนบ้าง นักเรียนมาดูภาระงานวันนี้นะคะ ก็คือการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะหน้า82 83แล้วก็84เปิดแบบฝึกค่ะ เปิดแบบฝึกลูก เปิดยังคะ82 83 84เปิด82กับ83ก่อนเจอยังคะ เปิดยังคะ
เจอแล้วค่ะ
เจอแล้ว
เปิดแล้วจะเห็นว่า82กับ83เขาให้ฐานกับสูงมาหรือยังลูก ให้มาหรือยังคะ
ใช่แล้วค่ะ
ให้มายังคะ ให้มาแล้วเนาะ ถึงจะไม่ให้ตรงๆก็สามารถรู้ได้ว่าด้านนี้มันเท่ากันนะมันเป็นสูงมันเป็นฐานนะคะให้มาเรียบร้อยแต่หน้า84ให้มาไหมลูก ให้มาไหมคะ
ไม่ให้ค่ะ
ไม่ให้นะคะก็ทำแบบที่คุณครูสอนเมื่อกี้นะคะ ก็คือนักเรียนเป็นคนกำหนดฐานเลือกเอาเลยว่าจะเอาด้านไหนเป็นฐานจะให้ง่ายก็เอาไอ้ตัวล่างนั่นแหละเป็นฐานนะลูกและเราก็ลากส่วนสูงมาหาจะเอาลากข้างในก็ได้ลากข้างนอกก็ได้นะคะลากเส้นใดเส้นหนึ่งอ่ะแล้วก็วัดเส้น โอเคนะทำได้ไหมลูก พอจะได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พอจะได้ไหมคะ ได้เนาะ น่าจะทำได้อยู่หรอกไม่ได้ยากสูตรก็ง่ายๆสูงคูณฐานนะคะจำง่ายสรุปนะคะสี่เหลี่ยมด้านขนานและสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนใช้สูตรเดียวกันก็คืออะไรลูก สูง
คูณฐาน
คูณ ฐานเอาไปใช้นะคะใช้บ่อยๆเดี๋ยวก็จำได้นะคะสูตรพื้นที่ นะคะ โอเคนะ คงพอจะทำได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าที่โรงเรียนนะคะ มาโรงเรียนกันได้แล้วนะลูกอนุบาลเขาก็เปิดแล้วนะคะ นะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครูคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะ